สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ดิฉันเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึก แต่ว่าแบบไม่ค่อยกล้าพูดออกมาดัง ๆ นั่นคือความรู้สึกที่ว่าทำไมอยู่ๆไฟที่เคยมีมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
อืม
ทั้งที่ก็ทำงานที่เดิมตำแหน่งเดิมความรับผิดชอบอาจจะเท่าเดิมด้วยซ้ำแต่ความสุขหรือความรู้สึกท้าทายมันจางหายไป กลายเป็นความเหนื่อยล้าที่เอ่ออธิบายไม่ถูก
ครับ ซึ่งเอกสารที่เราได้มาวันนี้ เรียกอาการแบบนี้ว่า ภาวะหมดไฟหรือ Burnout และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือเขาย้ำชัดเจนเลยว่า นี่ไม่ใช่ความขี้เกียจ ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือสัญญาณเตือนครับ
ค่ะ โห แค่เปิดมาก็น่าสนใจแล้วนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องของงาน แต่เป็นเรื่องของวิธีที่เราปฏิบัติต่อตัวเอง
ใช่เลยครับ และจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจที่สุดในข้อมูลชุดนี้ คือการชวนให้เราเปลี่ยนมุมมองต่อภาวะหมดไฟไปเลย จากเดิมที่อาจจะมองว่าเป็นความล้มเหลวส่วนบุคคล หรือแบบเราไม่เก่งพอ
ค่ะ
ให้เปลี่ยนมามองว่ามันคือสัญญาณเตือนภัยจากร่างกายและจิตใจของเราเอง ที่กำลังบอกว่าคุณใช้พลังงานเกินขีดจำกัดสะสมมานานเกินไปแล้วนะ มันไม่ใช่สัญญาณให้ออกไปหางานใหม่เสมอไป
อ๋อ
แต่บางทีมันอาจจะเป็นสัญญาณให้เราหันกลับมาเรียนรู้วิธีปฏิบัติต่อตัวเองใหม่ตั้งหากครับ
งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอะไรคือต้นตอจริง ๆ ที่ทำให้คนเราไปถึงจุดนั้นได้ เพราะจากที่อ่านมามันซับซ้อนกว่าแค่คำว่างานหนักใช่ไหมคะ
ลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นสาเหตุหลักๆ สาม อย่างที่ทำงานร่วมกันเหมือนเป็นพายุเลยครับ อย่างแรกคือการให้มากกว่าที่ได้รับ
การให้มากกว่าที่ได้รับ
ลองนึกภาพเราเป็นเหมือนแก้วน้ำนะครับ ทุกวันเราเทน้ำออกไป ไม่ว่าจะเป็นเวลา พลังงาน ความใส่ใจ ความรับผิดชอบ เทให้กับงาน ให้กับคนอื่น แต่เราลืมหรือไม่มีโอกาสได้เติมน้ำกลับเข้ามาในแก้วของตัวเองเลย
ค่ะ
วันแล้ววันเล่า จนในที่สุดน้ำในแก้วมันก็หมดลง
เป็นภาพที่ชัดมากเลยค่ะ แล้วการได้รับกลับมาในที่นี้มันหมายถึงอะไรได้บ้างคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือนใช่ไหมคะ
โอ้ไม่ใช่แค่เงินเลยครับ การได้รับในที่นี้กว้างมาก อาจจะเป็นการได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ การได้รับคำขอบคุณ หรือการยอมรับในสิ่งที่ทำ การได้รู้สึกว่างานที่เราทำมันมีความหมาย
อืม
หรือแม้กระทั่งการได้ใช้เวลาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบจริง ๆ สิ่งเหล่านี้คือน้ำที่คอยเติมเต็มแก้วของเราครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอแก้วเริ่มว่างเปล่าแล้ว มันก็คงนำไปสู่ปัจจัยที่สองที่ข้อมูลพูดถึง คือการใช้ชีวิตแบบต้องเก่งตลอดเวลา อันนี้ดิฉันว่ามันจี้ใจดำคนยุคนี้มากๆเลยนะ
จริงอย่างยิ่งครับ มันคือแรงกดดันภายในที่เราสร้างขึ้นมาเอง หรือสังคมสร้างให้เรา ว่าเราห้ามพลาด ห้ามแสดงความอ่อนแอ ห้ามบอกว่าไม่รู้ และที่สำคัญคือห้ามหยุดพัก
โห
มันเหมือนกับการที่เราขับรถโดยเหยียบคันเร่งมิดตลอดเวลา และยังบอกกับตัวเองว่า ห้ามจอดแวะปั๊ม ห้ามเข้าศูนย์เช็คระยะด้วยนะ
นึกภาพออกเลยค่ะ มันคือการวิ่งไปข้างหน้า ทั้งๆที่ขาก็เริ่มสั่นแล้ว แต่ปัจจัยสุดท้ายนี่สิคะ ที่ข้อมูลบอกว่าเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเลย คือการหลงลืมความหมาย ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่จังเลยค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าในบริบทนี้มันหมายถึงอะไรกันแน่
คือในบริบทนี้นะครับ ความหมายไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยนะ
อ๋อ
แต่มันคือคำตอบของคำถามที่ว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ในแต่ละวันเราอาจจะจมอยู่กับ deadline อีเมลที่ต้องตอบงานที่ต้องส่ง จนเราลืมเงยหน้าขึ้นมามองว่าทั้งหมดที่เราทำไปเนี่ย มันตอบโจทย์อะไรที่สำคัญกับชีวิตเราบ้าง
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานไปวันๆ โดยไม่มีความหมายเป็นเชื้อเพลิง สิ่งที่เคยเป็นความท้าทายจะกลายเป็นแค่ภาระที่หนักอึ้ง และนี่แหละครับคือจุดที่ไฟมันมอดลงจริง ๆ เพราะเชื้อเพลิงมันหมดแล้ว
พอเข้าใจภาพรวมของสาเหตุแล้ว มันน่ากลัวเหมือนกันนะคะ ทีนี้พอคนเราเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในภาวะนี้กำลังเหนื่อยกำลังล้า สัญชาตญาณแรก ๆ ของคนเรามักจะทำอะไรผิดพลาดบ้างคะ
บีครับ และเป็นกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกลงไปบ่อยมาก กับดักแรกเลยคือ การฝืนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม ก็คือทำต่อไป
ใช่ครับ พยายามผลักดันตัวเองให้ทำงานหนักเท่าเดิม หรือหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำโดยหวังว่าเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นเอง การทำแบบนี้มันอันตรายมากครับ เพราะมันคือการเมินเฉยต่อสัญญาณเตือนภัยที่ร่างกายส่งมา
เหมือนไม่ฟังเสียงตัวเองเลย
ไม่ต่างอะไรกับการขับรถต่อไป ทั้งๆที่ไฟเตือนรูปเครื่องยนต์สีแดงกระพริบอยู่บนหน้าปัด ยิ่งขับต่อก็ยิ่งสร้างความเสียหายรุนแรงขึ้น
แล้วพอการฝืนมันไม่ได้ผล ดิฉันเดาว่ากับดักต่อไปที่คนจะตกลงไปก็คือ การเริ่มหันกลับมาโทษตัวเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ พอฝืนแล้วไม่ดีขึ้นก็จะเริ่มคิดว่า สงสัยเป็นเพราะเราอ่อนแอเกินไป เราจัดการเวลาไม่ดีพอ
เราคงไม่เก่งเท่าคนอื่น
ใช่เลย ความคิดเหล่านี้มันเหมือนการซ้ำเติมตัวเอง สร้างบาดแผลทางใจเพิ่มเข้าไปอีก
แล้วก็นำไปสู่กับดักที่ สาม
ครับ นั่นก็คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดียที่เราเห็นแต่ด้านที่สวยงามของคนอื่น เรามองไปที่เพื่อนร่วมงานที่ดูยังมีพลังเต็มเปี่ยม แล้วก็ย้อนกลับมาถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงยังไปต่อได้ แต่เรากลับไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ แต่มุมมองหนึ่งในข้อมูลนี้ที่ผมว่าเฉียบคมและทรงพลังมาก เขาบอกว่า คนที่คุณเห็นว่ายังมีไฟอยู่เต็มเปี่ยม อาจไม่ใช่เพราะเขาแข็งแรงกว่าคุณ แต่เขาอาจจะแค่พักผ่อนเก่งกว่าคุณก็ได้
โห ประโยคนี้ ประโยคเดียวเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ มันย้ายปัญหาออกจากเรื่องของความแข็งแกร่ง ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นพรสวรรค์ ให้กลายเป็นเรื่องของทักษะ
ใช่ครับ ทักษะในการพักผ่อนและการจัดการพลังงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียนรู้และฝึกฝนกันได้
ค่ะ
นี่คือหัวใจสำคัญเลย พอเรามองว่ามันเป็นเรื่องของทักษะ มันทำให้เรารู้สึกมีความหวังขึ้นมาทันที มันไม่ใช่คำตัดสินว่าเราเป็นคนล้มเหลว แต่มันเป็นแค่สัญญาณบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเรียนรู้ทักษะการดูแลตัวเองใหม่
งั้นแสดงว่ามันมีทางออกจริง ๆ พอเราเข้าใจแล้วว่าอะไรไม่ควรทำ ประเด็นต่อมาคือ แล้วเราจะเริ่มก้าวออกมาจากจุดนั้นได้อย่างไร ซึ่งแนวทางที่เขาเสนอมันมี สี่ ขั้นตอนที่เรียบง่าย
เริ่มจากขั้นตอนแรกที่ฟังดูง่ายที่สุด แต่เอาเข้าจริงอาจจะยากที่สุดเลยก็ได้
ขั้นตอนนั้นก็คือการยอมรับว่าตอนนี้เราเหนื่อย
ครับ ที่บอกว่ายากเพราะวัฒนธรรมของเรามักจะยกย่องความขยัน การสู้ไม่ถอย และมองว่าการยอมรับว่าเหนื่อย คือการยอมแพ้
แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่
ไม่ใช่การยอมแพ้ครับ แต่มันคือการหยุดเพื่อประเมินสถานการณ์ มันคือการให้เกียรติร่างกายและจิตใจที่พยายามส่งสัญญาณให้เรามาตลอด
มีคำถามหนึ่งในข้อมูลนี้ที่ดิฉันอ่านแล้วต้องหยุดคิดเลยค่ะ เขาให้เราลองถามตัวเองว่า ถ้าเราเป็นเพื่อนของตัวเอง เราจะพูดอะไรกับเขาในตอนนี้
อืม
โห แค่เปลี่ยนมุมมองแค่นี้มันเปลี่ยนความรู้สึกไปหมดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนสนิทมาบอกเราว่าเขาเหนื่อยจนไม่ไหวแล้ว เราคงไม่มีทางบอกว่าสู้ๆนะฝืนต่อไป
ไม่มีทางครับ เราคงจะบอกว่าไปพักก่อนเถอะ ดูแลตัวเองหน่อย
ใช่เลยค่ะ เรามักจะใจดีกับคนอื่นได้ง่ายกว่าใจดีกับตัวเองเสมอ
ครับคำถามนี้ช่วยให้เราก้าวข้ามกำแพงความเข้มงวดที่มีต่อตัวเอง และเริ่มปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความอ่อนโยนมากขึ้น
ซึ่งเป็นประตูไปสู่ขั้นตอนที่ สอง ก็คือลดไม่ใช่เพิ่ม อันนี้ก็สวนกระแสความรู้สึกเหมือนกันนะคะ เพราะเวลาเรารู้สึกว่าตัวเองกำลังถดถอย สัญชาตญาณแรกคือต้องหาอะไรมาเพิ่ม
ใช่ครับ ไปเรียนคอร์สพัฒนาตัวเอง อ่านหนังสือเพิ่ม
แต่ข้อมูลนี้กลับบอกให้ทำตรงกันข้ามเลย คือให้ถามว่ามีอะไรบ้างที่เราทำอยู่ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่จำเป็น
เป็นคำถามที่ทรงพลังมากครับ เพราะมันชวนให้เราสำรวจภาระที่เราแบกอยู่โดยไม่รู้ตัว ในเอกสารยกตัวอย่างไว้ชัดเจนมากครับ เช่น ลดความสมบูรณ์แบบลง
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
มันเหมือนกับการส่งอีเมลนะครับ บางครั้งเราใช้เวลา ห้า นาทีเขียนเนื้อหาหลักเสร็จ จะกลับใช้เวลาอีก ยี่สิบ นาที เพื่อแก้คำผิดเล็กๆ น้อยๆ หรือจัดย่อหน้าให้สวยเป๊ะ
อ๋อ เข้าใจเลย
ซึ่งสุดท้ายแล้วคนรับอาจจะไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำ การยอมให้มันดีพอที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกดส่ง คือการซื้อพลังงานและเวลาของเรากลับคืนมามหาศาลเลย
แล้วนอกจากการลดความสมบูรณ์แบบ มีอะไรบ้างที่เราพอจะลดได้คะ
อีกสองอย่างที่สำคัญมากคือ ลดการพยายามเอาใจทุกคน
อันนี้ตัวสู้พลังงานเลย
ใช่ครับ การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธในเรื่องที่เราไม่สะดวกใจ คือการสร้างขอบเขตเพื่อปกป้องพลังงานของตัวเอง และสุดท้ายคือลดการแบกทุกอย่างไว้คนเดียว
อืม การขอความช่วยเหลือ
ครับ การเอ่ยปากขอความช่วยเหลือไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดในการบริหารจัดการทรัพยากร ซึ่งก็คือพลังงานของเรานั่นเอง
โอเคค่ะ พอเราเคลียร์พื้นที่ว่างด้วยการลดแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะเติมอะไรกลับเข้าไปในพื้นที่ว่างนั้นดีล่ะคะ
ครับ
เพราะหลายคนพอมีเวลาว่างก็จะคิดว่าต้องไปทำอะไรที่มีประโยชน์ เพื่อพัฒนาตัวเองต่ออีก แต่สิ่งที่ดิฉันชอบมากในข้อมูลชุดนี้คือ มันบอกให้เราทำตรงกันข้ามเลย
ใช่ครับ และนี่คือขั้นตอนที่ สาม เติมพลังแบบไม่ต้องมีประโยชน์
เติมพลังแบบไม่ต้องมีประโยชน์
ครับ แนวคิดเนี้ยเป็นการท้าทายวัฒนธรรมการพัฒนาตัวเองที่บอกเราว่า ทุกวินาทีต้องมีประสิทธิภาพ ต้องดีขึ้น ต้องเก่งขึ้น แต่การเติมพลังที่แท้จริงในยามหมดไฟคือการอนุญาตให้ตัวเองทำอะไรที่ไม่มีประโยชน์ในสายตาของสังคม แต่มีประโยชน์อย่างมหาศาลต่อจิตใจของเรา
ทำอะไรที่ไม่มีประโยชน์นี่หมายถึงอะไรได้บ้างคะ ช่วยยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อย
ได้เลยครับ เช่น การเดินเล่นในสวนสาธารณะ โดยไม่ตั้งใจจะออกกำลังกายหรือนับก้าว แค่เดินไปเรื่อยๆ มองต้นไม้ใบหญ้า
อ๋อ
การหยิบอัลบั้มเพลงเก่าๆ ที่เคยชอบสมัยวัยรุ่นมานอนฟังเฉยๆ การดูการ์ตูนที่เคยดูตอนเด็กๆ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างเฉยๆ โดยไม่ต้องพยายามทำสมาธิหรือค้นหาความหมายอะไรเลย มันคือการปลดแอกตัวเองออกจากแรงกดดันที่ต้องดีขึ้นตลอดเวลา และกลับไปเชื่อมต่อกับความสุขที่เรียบง่ายที่สุดครับ
ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายตามเลยค่ะ มันคือการกลับมามีความสุขได้โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครเลยจริง ๆ และนั่นก็น่าจะส่งผลโดยตรงต่อขั้นตอนสุดท้ายที่เหมือนเป็นการกลับมาตั้งหลักใหม่ให้กับชีวิต
ถูกต้องครับ หลังจากที่เราได้ลดภาระและเติมพลังแบบง่าย ๆ แล้ว ขั้นตอนที่ สี่ คือการกลับไปหาความหมายเล็ก
ความหมายเล็ก
ๆ ครับ และจุดสำคัญที่ข้อมูลเน้นย้ำคือ ไม่จำเป็นต้องเป็นการค้นหาความหมายที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต ไม่ต้องถามคำถามใหญ่โตว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร
ๆ แต่ให้ย่อส่วนคำถามนั้นลงมา
ใช่ครับ ให้จัดการได้ง่ายขึ้น
หมายถึงให้ถามแค่ว่า วันนี้มีอะไรที่ยังสำคัญกับเราอยู่บ้าง อย่างนั้นล่ะคะ
ใช่เลยครับ แค่นั้นเลยสำหรับบางคนในวันที่เหนื่อยล้า ความหมายเล็กๆ อาจจะเป็นแค่การได้ดูแลตัวเอง ได้อาบน้ำอุ่นๆ ได้กินอาหารอร่อยๆสักมื้อ
อืม
สำหรับบางคนอาจจะเป็นการได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ แม้เป็นแค่การดูสารคดีสั้นๆ และสำหรับบางคนความหมายในวันนี้อาจจะเป็นแค่การยังไม่ยอมแพ้
แค่การยังอยู่ต่อ
ครับ การที่ยังเลือกที่จะตื่นขึ้นมาและอยู่กับชีวิตต่อไป แค่นี้ก็เป็นความหมายที่ยิ่งใหญ่มากพอแล้วครับ การกลับไปหาความหมายเล็กๆ เหล่านี้ เปรียบเสมือนการหาเศษไม้เล็กๆ มาค่อยๆ เติมเข้าไปในกองไฟที่ใกล้จะมอด
อ๋อ
มันอาจจะยังไม่ทำให้ไฟลุกโชนขึ้นมาทันที แต่มันช่วยรักษาความอบอุ่น และป้องกันไม่ให้ไฟดับสนิทไปเสียก่อน
เพื่อทำให้เรื่องทั้งหมดนี้จับต้องได้และนำไปใช้ได้จริงมากขึ้น
อืม
ในข้อมูลมีแบบฝึกหัดสั้น ๆ ให้เราได้ลองทบทวนกับตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเหมือนเครื่องมือเช็คอินกับตัวเอง
ค่ะ
คำถามแรกคือ ตอนนี้ร่างกายของเรากำลังร้องขออะไร
เริ่มจากร่างกายก่อนเลย
ใช่ครับ เพราะบ่อยครั้งที่ภาวะหมดไฟ แสดงอาการทางกายก่อนทางใจ ทั้งอาการปวดหัวปวดหลัง หรือความเหนื่อยล้าที่หาเหตุผลไม่ได้ ร่างกายไม่เคยโกหก การหยุดฟังเสียงของร่างกายอาจทำให้เรารู้ว่า จริง ๆ แล้วมันอาจจะแค่ร้องขอการนอนหลับที่เต็มอิ่ม
หรือแค่ดื่มน้ำให้มากขึ้น
ใช่ครับ หรือแค่การได้ลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายง่าย ๆ แค่นั้นเอง
พอเราฟังเสียงร่างกายแล้วคำถามข้อที่สองจะชวนให้เราสำรวจลึกลงไปในใจ คือตอนนี้จิตใจของเรากำลังปฏิเสธอะไร
อืม
คำถามนี้ทรงพลังมากนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้เราเจอต้นตอของความเหนื่อยล้า
ครับ บางทีใจเราอาจจะกำลังปฏิเสธ ความกดดันจากงานบางอย่าง ปฏิเสธความคาดหวังของคนอื่น
หรือปฏิเสธบทบาทที่เรากำลังฝืนแสดงอยู่
ถูกต้องครับ การยอมรับว่าใจเรากำลังปฏิเสธอะไรบางอย่าง คือก้าวแรกของการเรียนรู้ที่จะสร้างขอบเขตเพื่อปกป้องตัวเอง
และนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่อาจจะทรงพลังที่สุดเลย
ครับ และต้องใช้ความกล้าหาญในการตอบมากที่สุด
ถ้าไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เราอยากใช้ชีวิตแบบไหน
คำถามนี้เหมือนการชวนให้เราลองถอดเปลือกนอกทั้งหมดออกไป ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงาน ความสำเร็จ หรือภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้น
ค่ะ
และพาเรากลับไปสัมผัสกับแก่นแท้ของความปรารถนาของเราจริง ๆ ว่าถ้าไม่มีสายตาใครคอยจับจ้อง ชีวิตแบบไหนกันที่เราอยากจะใช้จริง
จริงด้วยค่ะ และมีคำแนะนำปิดท้ายแบบฝึกหัดนี้ที่สำคัญมากคือ ไม่ต้องตอบให้ถูก แค่ตอบให้จริง
ๆ ใช่เลยครับ มันคือการอนุญาตให้ตัวเองซื่อสัตย์กับความรู้สึกข้างใน โดยไม่ต้องกังวลเลยว่าคำตอบนั้นจะดีพอหรือไม่
ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากค่ะว่า ภาวะหมดไฟไม่ใช่สัญญาณว่าเราหมดคุณค่า หรือเป็นคนล้มเหลว
ครับ
แต่มันอาจเป็นสัญญาณเตือนที่เปลี่ยนที่เปี่ยมรักจากตัวเราเอง ที่กำลังบอกว่า ถึงเวลาที่ต้องหันกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังได้แล้วนะ หัวใจสำคัญของการฟื้นตัวจึงไม่ใช่การพยายามกลับไปเก่งเหมือนเดิมให้เร็วที่สุด
แต่คือการกลับมาเรียนรู้ที่จะ
อ่อนโยนกับตัวเองให้ได้ก่อน
ใช่ครับ เป็นอันดับแรกเลย
โห เป็นการสรุปที่คมและโดนใจมากค่ะ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างเลย และมีประโยคปิดท้ายในเอกสารที่ที่ฉันอยากจะแบ่งปันกับทุกคนจริง ๆ ค่ะ เขาเขียนไว้ว่า ถ้าวันนี้ยังไม่ดีขึ้นก็ไม่เป็นไร แต่อย่าหายไปจากตัวเอง
อืม
มันมันเป็นประโยคที่ให้ทั้งความหวังและการปลอบประโลมในเวลาเดียวกันเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการร่วมเจาะลึกในวันนี้นะคะ
ยินดีครับ และสำหรับข้อคิดทิ้งท้ายไปขบคิดกันต่อ บางทีคำถามที่เราควรถามตัวเองในวันที่เหนื่อยล้าอาจจะไม่ใช่ จะทำอย่างไรให้ไฟกลับมาลุกโชนเหมือนเดิม แต่อาจจะเป็นคำถามที่อ่อนโยนกว่านั้นว่า วันนี้เราจะเป็นแสงสว่างดวงเล็ก ๆ ให้กับตัวเองได้อย่างไรบ้าง ขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้านะคะ ขอบคุณที่ยังเลือกอยู่กับชีวิตในวันนี้ค่ะ